ของเฮาเนาะค่ะ มีทั้งผักกาดดอกเนาะค่ะหรือว่าผักกวางตุ้งเนาะแล้วก็ผักกาดขาวเด้อจ้า อันนี้กระถินอ่อนเนาะค่ะแม่จ๋าเตรียมไว้สิกินเด้อนี่กับส้มตำจ้า
เลยแม่จ๋าอยากให้ได้ยินเสียงตอนที่แม่จ๋ากินเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่สามารถให้ได้ยินได้เพราะว่ากินกันหลายคนเนาะค่ะก็สิมีเสียงคุยเสียงหยังกันแหน่เนาะก็เลยแบบว่าโอ๊ยเอาเว้า
นี่ค่ะ ดักแด้ขัวของเฮาเนาะค่ะ แซ่บๆเนาะมันๆเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย อร่อยหวาน
กินบ้านเฮาเด้อค่ะแซ่บแซ่บ พู้นน่ะแม่จ๋าลาวใส่ลาวใส่เนาะค่ะ พู้นเนาะเบิ่งดักแด้ที่แม่จ๋าคั่วเองเนาะค่ะนี่ค่ะแซ่บมันใส่กันปานหยังเนาะทั้งเม็ดกระถินทั้งดักแด้มื้อนี้มีดักแด้พร้อมเด้อค่ะแล้วก็มีผักกวางตุ้งต้มเนาะค่ะเนาะโอ้ยแซ่บเด้อค่ะอ่อนๆอันนี้ซื้อมาจากตลาดบ้านเฮาเด้อจ้าตลาดลาวบางบอนเนาะค่ะ
แซ่บๆเนาะค่ะ ขนมจีนก็มีนะจ๊ะต้มของเฮาเนาะค่ะ มีทั้งผักกาดดอกเนาะค่ะหรือว่าผักกวางตุ้งเนาะแล้วก็ผักกาดขาวเด้อจ้า อันนี้กระถินอ่อนเนาะค่ะแม่จ๋าเตรียมไว้สิกินเด้อนี่กับส้มตำจ้า
ได้เนาะค่ะบางคนเพิ่นก็กินบ่ได้เพิ่นบอกว่ามันคาวว่าซั่นเนาะแต่แม่จ๋ากินได้เสยค่ะแซ่บเนาะค่ะพู้นน่ะ เพิ่นว่าเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ พลูคาวหรือว่าคาวตองเนาะค่ะบางคนก็กินบ่ได้เด้อค่ะแต่ว่าแม่จ๋าว่า มันคือผักอันนั้นแหมผักอันใบชะพูน่ะแหมค่ะ แม่จ๋าว่ามันกลิ่นหอมแบบนั้นแม่จ๋าก็เลยกินได้เนาะค่ะบางคนเพิ่นก็กินบ่ได้เพิ่นบอกว่ามันคาวว่าซั่นเนาะแต่แม่จ๋ากินได้เสยค่ะแซ่บเนาะค่ะพู้นน่ะ เพิ่นว่าเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ กินบ้านเฮาเด้อค่ะแซ่บแซ่บ พู้นน่ะแม่จ๋าลาวใส่ลาวใส่เนาะค่ะพู้นน่ะเนาะค่ะลาวใส่ลาวใส่เด้อแม่จ๋าน่ะเห็นต้นหอมก็ลาวใส่ เห็นอันผักต้มก็ลาวใส่ผักต้มจานหนึ่งน่ะแม่จ๋ากินเบิดไหมค่ะผักกวางตุ้งเนาะอันผักกาดมื้อนี้มีดักแด้พร้อมเด้อค่ะแล้วก็มีผักกวางตุ้งต้มเนาะค่ะเนาะโอ้ยแซ่บเด้อค่ะอ่อนๆอันนี้ซื้อมาจากตลาดบ้านเฮาเด้อจ้าตลาดลาวบางบอนเนาะค่ะเอาทีหลังดีกว่าว่าซั่นเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะผักที่แม่จ๋ากินก็คือผัก ได้เนาะค่ะบางคนเพิ่นก็กินบ่ได้เพิ่นบอกว่ามันคาวว่าซั่นเนาะแต่แม่จ๋ากินได้เสยค่ะแซ่บเนาะค่ะพู้นน่ะ เพิ่นว่าเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ
แซ่บๆเนาะค่ะ ขนมจีนก็มีนะจ๊ะ
นี่เนาะแซ่บคักละจ้ากินนำกันสองคนนั่นล่ะบ่ได้หลายคนปานใดดอกเนาะแต่ว่าก็แบบว่าก็เกรงใจเนาะค่ะก็เอาแบบว่าแบบนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าเฮากินบ้านเฮาเด้อค่ะแซ่บแซ่บ พู้นน่ะแม่จ๋าลาวใส่ลาวใส่เนาะค่ะเอ้ย แม่จ๋าอยากให้ได้ยินเสียงตอนที่แม่จ๋ากินเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่สามารถให้ได้ยินได้เพราะว่ากินกันหลายคนเนาะค่ะก็สิมีเสียงคุยเสียงหยังกันแหน่เนาะก็เลยแบบว่าโอ๊ยเอาเว้า
อุ้ยเบิ่งแม่พี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งแม่จ๋าแม่พี่น้องเบิ่งมันจวดจาดซำใดมาเด้อค่ะกินแซ่บๆนำกันเด้อ สีสันจวดจาดมากเนาะค่ะ
พลูคาวหรือว่าคาวตองเนาะค่ะบางคนก็กินบ่ได้เด้อค่ะแต่ว่าแม่จ๋าว่า มันคือผักอันนั้นแหมผักอันใบชะพูน่ะแหมค่ะ แม่จ๋าว่ามันกลิ่นหอมแบบนั้นแม่จ๋าก็เลยกิน
อุ้ยเบิ่งแม่พี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งแม่จ๋าแม่พี่น้องเบิ่งมันจวดจาดซำใดมาเด้อค่ะกินแซ่บๆนำกันเด้อ สีสันจวดจ้าดมากเนาะค่ะ
กินบ้านเฮาเด้อค่ะแซ่บแซ่บ พู้นน่ะแม่จ๋าลาวใส่ลาวใส่เนาะค่ะได้เนาะค่ะบางคนเพิ่นก็กินบ่ได้เพิ่นบอกว่ามันคาวว่าซั่นเนาะแต่แม่จ๋ากินได้เสยค่ะแซ่บเนาะค่ะพู้นน่ะ เพิ่นว่าเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ เนาะแซ่บๆสิมีแต่ของบ้านเฮาเด้อค่ะขายเนาะ แซ่บเด้อค่ะแม่จ๋าต้มอ่อนๆหวานๆเนาะค่ะโอ้ซื้อก็บ่ได้แพงพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย แต่เนาะค่ะขนมจีนส้มตำพี่น้องเอ้ยแม่จ๋าบ่ได้กินข้าวเด้อค่ะ นี่ล่ะแซ่บเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะดอกบ้านเฮานั่นแหมสองกำเนาะค่ะแม่จ๋ากินเบิดพี่น้องมีแต่ยอดอ่อนๆหวานๆเนาะค่ะยอดอุปูอิปิพร้อมเด้ยอดใหญ่ๆน่ะแหมขนมจีนนี่ก็เป็นขนมจีนเนาะเบิ่งเด้อค่ะมากินส้มตำกันเนาะค่ะ ส้มตำขนมจีนนะคะบ่ได้มีอิหยังมากมายค่ะ แซ่บแฮงๆเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย พูนเนาะเบิ่งดักแด้ที่แม่จ๋าคั่วเองเนาะค่ะนี่ค่ะแซ่บมันใส่กันปานหยังเนาะทั้งเม็ดกระถินทั้งดักแด้มื้อนี้มีดักแด้พร้อมเด้อค่ะแล้วก็มีผักกวางตุ้งต้มเนาะค่ะเนาะอู้แซ่บเด้อค่ะอ่อนๆอันนี้ซื้อมาจากตลาดบ้านเฮาเด้อจ้าตลาดลาวบางบอนเนาะค่ะได้เนาะค่ะบางคนเพิ่นก็กินบ่ได้เพิ่นบอกว่ามันคาวว่าซั่นเนาะแต่แม่จ๋ากินได้เสยค่ะแซ่บเนาะค่ะพู้นน่ะ เพิ่นว่าเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ
อุ้ยเบิ่งแม่พี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งแม่จ๋าแม่พี่น้องเบิ่งมันจวดจาดซำใดมาเด้อค่ะกินแซ่บๆนำกันเด้อ สีสันจวดจาดมากเนาะค่ะนัวเนาะค่ะ นี่นะคะปิ้งสิ้นหลอดค่ะ <laughs> กับปิ้งปลาคอเนาะค่ะปลาช่อนนะคะปลาช่อนแดดเดียวจ้า ผัก
ค่ะ
เตรียมพร้อมแล้วจ้า นี่เส้นใหญ่ๆไปเลยแบบแม่จ๋ามักเนาะค่ะเตรียมพร้อมข้าวเหนียวก็เตรียมพร้อมเด้อค่ะ
พลูคาวหรือว่าคาวตองเนาะค่ะบางคนก็กินบ่ได้เด้อค่ะแต่ว่าแม่จ๋าว่า มันคือผักอันนั้นแหมผักอันใบชะพูน่ะแหมค่ะ แม่จ๋าว่ามันกลิ่นหอมแบบนั้นแม่จ๋าก็เลยกินเนาะค่ะขนมจีนส้มตำพี่น้องเอ้ยแม่จ๋าบ่ได้กินข้าวเด้อค่ะ นี่ล่ะแซ่บเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ
นี่ค่ะดักแด้ขัวของเฮาเนาะค่ะ แซ่บๆเนาะมันๆเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยอร่อยหวาน นี่ค่ะดักแด้ขัวของเฮาเนาะค่ะ แซ่บๆเนาะมันๆเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยอร่อยหวาน
ได้เนาะค่ะบางคนเพิ่นก็กินบ่ได้เพิ่นบอกว่ามันคาวว่าซั่นเนาะแต่แม่จ๋ากินได้เสยค่ะแซ่บเนาะค่ะพู้นน่ะ เพิ่นว่าเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ เนาะเบิ่งเด้อค่ะมากินส้มตำกันเนาะค่ะ ส้มตำขนมจีนนะคะบ่ได้มีอิหยังมากมายค่ะ แซ่บแฮงแฮงเด้อมื้อนี้พี่น้องเอาทีหลังดีกว่าว่าซั่นเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะผักที่แม่จ๋ากินก็คือผัก
นี่ค่ะดักแด้ขัวของเฮาเนาะค่ะ แซ่บๆเนาะมันๆเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย อร่อยหวาน
ปูนาเนาะค่ะ ลาวใส่ ลาวใส่ได้แม่จ๋านะ เห็นต้นหอมก็ลาวใส่ เห็นอันผักตุ้มก็ลาวใส่ ผักต้มจานหนึ่งนะแม่จ๋ากินเบิดไหมคะ ผักกวางตุ้งเนาะ อันผักกาด
เตรียมพร้อมแล้วจ้า นี่เส้นใหญ่ๆไปเลย แบบแม่จ๋ามักเนาะค่ะ เตรียมพร้อม ข้าวเหนียวก็เตรียมพร้อมเด้อค่ะ
นี่เนาะ แซ่บคักละจ้า กินนำกันสองคนนั่นล่ะ บ่ได้หลายคนปานใดดอกเนาะ แต่ว่าก็แบบว่าก็เกรงใจเนาะค่ะ ก็เอาแบบว่าแบบนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเฮากินบ้านเฮาเด้อค่ะ แซ่บแซ่บ พุ้นน่ะแม่จ๋าลาวใส่ ลาวใส่เนาะค่ะ เนาะค่ะ ขนมจีนส้มตำพี่น้องเอ้ย แม่จ๋าบ่ได้กินข้าวเด้อค่ะ นี่ล่ะแซ่บเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ เนาะ เบิ่งเด้อค่ะ มากินส้มตำกันเนาะค่ะ ส้มตำขนมจีนนะคะ บ่ได้มีอิหยังมากมายค่ะ แซ่บแฮงแฮงเด้อมื้อนี้พี่น้อง ได้เนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็กินบ่ได้ เพิ่นบอกว่ามันคาวว่าซั่นเนาะ แต่แม่จ๋ากินได้เสยค่ะ แซ่บเนาะค่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นว่าเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ พู้นเนาะ เบิ่งดักแด้ที่แม่จ๋าคั่วเองเนาะค่ะ นี่ค่ะ แซ่บ มันใส่กันปานหยังเนาะ ทั้งเม็ดกระถิน ทั้งดักแด้
แซ่บๆเนาะค่ะ ขนมจีนก็มีนะจ๊ะ
เอาทีหลังดีกว่าว่าซั่นเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ผักที่แม่จ๋ากินก็คือผักเนาะ เบิ่งเด้อค่ะ มากินส้มตำกันเนาะค่ะ ส้มตำขนมจีนนะคะ บ่ได้มีอิหยังมากมายค่ะ แซ่บแฮงแฮงเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ ขนมจีนส้มตำพี่น้องเอ้ย แม่จ๋าบ่ได้กินข้าวเด้อค่ะ นี่ล่ะแซ่บเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ พลูคาวหรือว่าคาวตองเนาะค่ะ บางคนก็กินบ่ได้เด้อค่ะ แต่ว่าแม่จ๋าว่ามันคือผักอันนั้นแหม ผักอันใบชะพลูน่ะแหมค่ะ แม่จ๋าว่ามันกลิ่นหอมแบบนั้น แม่จ๋าก็เลยกินเนาะ เบิ่งเด้อค่ะ มากินส้มตำกันเนาะค่ะ ส้มตำขนมจีนนะคะ บ่ได้มีอิหยังมากมายค่ะ แซ่บแฮงแฮงเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
นี่ค่ะ ดักแด้คั่วของเฮาเนาะค่ะ แซ่บๆเนาะ มันๆเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย อร่อยหวาน
เลย แม่จ๋าอยากให้ได้ยินเสียงตอนที่แม่จ๋ากินเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่สามารถให้ได้ยินได้ เพราะว่ากินกันหลายคนเนาะค่ะ ก็สิมีเสียงคุยเสียงหยังกันแหน่เนาะ ก็เลยแบบว่า โอ้ย เอาเว้าได้เนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็กินบ่ได้ เพิ่นบอกว่ามันคาวว่าซั่นเนาะ แต่แม่จ๋ากินได้เสยค่ะ แซ่บเนาะค่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นว่าเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ
นัวเนาะค่ะ นี่นะคะ ปิ้งสิ้นหลอดค่ะ <laughs> กับปิ้งปลาค่อเนาะค่ะ ปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนแดดเดียวจ้า ผัก
นี่เนาะ แซ่บคักละจ้า กินนำกันสองคนนั่นล่ะ บ่ได้หลายคนปานใดดอกเนาะ แต่ว่าก็แบบว่าก็เกรงใจเนาะค่ะ ก็เอาแบบว่าแบบนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเฮาเลย แม่จ๋าอยากให้ได้ยินเสียงตอนที่แม่จ๋ากินเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่สามารถให้ได้ยินได้ เพราะว่ากินกันหลายคนเนาะค่ะ ก็สิมีเสียงคุยเสียงหยังกันแหน่เนาะ ก็เลยแบบว่า โอ้ย เอาเว้าพลูคาวหรือว่าคาวตองเนาะค่ะ บางคนก็กินบ่ได้เด้อค่ะ แต่ว่าแม่จ๋าว่ามันคือผักอันนั้นแหม ผักอันใบชะพลูน่ะแหมค่ะ แม่จ๋าว่ามันกลิ่นหอมแบบนั้น แม่จ๋าก็เลยกิน ในขณะที่เว้าอยู่นี่ก็ยังน้ำลายแตกอยู่เด้อเว้าแล้วก็กลืนน้ำลายเนาะค่ะแจ๊บๆๆคือเก่าเนาะค่ะเนาะนี่กฐินอ่อนเนาะค่ะมีทั้งกฐินอ่อนกฐินแก่เด้อค่ะที่แม่จ๋ากินอยู่พลูคาวหรือว่าคาวตองเนาะค่ะบางคนก็กินบ่ได้เด้อค่ะแต่ว่าแม่จ๋าว่ามันคือผักอันนั้นแม่ผักอันใบชะพูน่ะแม่ค่ะแม่จ๋าว่ามันกลิ่นหอมแบบนั้นแม่จ๋าก็เลยกิน
นี่ค่ะดักแด้ขั่วของเฮาเนาะค่ะ แซ่บๆเนาะมันๆเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยอร่อยหวาน
กินข้าวอยู่บ้านบ้านป้าไก่ทอดเนาะจ้าก็มีดักแด้พร้อมเด้อพี่น้อง ในขณะที่เว้าอยู่นี่ก็ยังน้ำลายแตกอยู่เด้อเว้าแล้วก็กลืนน้ำลายเนาะค่ะแจ๊บๆๆคือเก่าเนาะค่ะเนาะนี่กฐินอ่อนเนาะค่ะมีทั้งกฐินอ่อนกฐินแก่เด้อค่ะที่แม่จ๋ากินอยู่กินข้าวอยู่บ้านบ้านป้าไก่ทอดเนาะจ้าก็มีดักแด้พร้อมเด้อพี่น้อง